เดี๋ยวไปแลอีกหนึ่งบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เศร้าแกรนเดี๋ยวพาไปเที่ยวเกาะพีพีกันมั่งว่าคุณผู้ชมคะเขาว่ามีเรือนักท่องเที่ยวนับร้อยลำเลยค่ะเข้าไปชมความงามของอ่าวปิเละค่ะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเกาะพีพีและทางด้านของอุทยานแห่งชาติเกาะพีพีนี่เขาก็มีความว่างเวอร์ทิดนึงค่ะว่าเออมันที่เกิดความเสียหายไหมที่เกิดอุบัติเหตุไหมพอเรือแล้วตนัดเนียนไม่เดือเศร้าแกรนนะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ก็มีการจัดระเบียบเรือค่ะแล้วก็มีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาประชุมห้ารือกันแหละค่ะได้เที่ยวกันแบบบายใจนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะนายยุทธพงษ์ดำซี่ซุกหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์นพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีค่ะก็ได้เปิดเผยว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้มีการสั่งการให้อุทยานแห่งชาตินะคะได้จัดการดูแลสถานที่แหล่งท่องเที่ยวที่ว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยให้ควบคุมดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกบริหารการจัดการเพื่อที่จะได้จำกัดปริมาณนักท่องเที่ยวให้เหมาะสมกับพื้นที่ไม่ให้เกิดความแออัดและก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสะดวกและก็ปลอดภัยโดยบูรณาการรวมกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องค่ะนำเรือตรวจการไปสำรวจบริเวณแหล่งท่องเที่ยวอ่าวปิเละนี่แหละค่ะที่มีการสัญจรของเรือหน้าแน่เลยค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะนะไปตรวจทางในเรื่องของมลพิษกลิ่นควันจากท่อไอเสียของเรือมลพิษด้านเสียงกลิ่นแล้วก็กลิ่นน้ำมันนะรวมไปถึงก็คาดว่าอีเกิดอุบัติเหตุอันตรายกันค่ะก็มีการแรงห้าแนวทางเชิญทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาประชุมห้ารือแรงด่วนถึงแนวทางในการจัดระเบียบแหล่งท่องเที่ยวของเกาะพีพีให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนค่ะโดยเรื่องนี้นะคะก็มีส่วนราชการภาคเอกชนและก็ผู้ประกอบการเข้ารวมกันค่ะ
อืมค่ะ ค่ะจากการรายงานสภาพปัญหาการท่องเที่ยวบริเวณอ่าวปิเละก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีลักษณะโดดเด่นสวยงามมีเรือนำเที่ยวแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวเป็นจำนวนมากในแต่ละวันเฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบลำเลยค่ะประกอบด้วยเรือหางยาวมีเรือสปีดโบ๊ทซึ่งกิจกรรมส่วนใหญ่ก็เป็นการเข้าไปให้นักท่องเที่ยวถ่ายภาพแล้วก็ว่ายน้ำโดยความหนาแน่นของเรือที่เกิดจากการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่ก็ทำให้มีการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นมีภูมิทัศน์ไม่สวยงามเกิดมลพิษทางด้านเสียงแล้วก็จากเครื่องยนต์เรือแล้วก็มลพิษทางอากาศก็จากการประชุมแล้วเนี่ยค่ะได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเรือหางยาวผู้ประกอบธุรกิจบนเกาะพีพีรวมถึงผู้ประกอบธุรกิจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตที่เข้ามาท่องเที่ยวที่จะดำเนินการตามแนวทางแล้วก็กฎระเบียบที่กำหนดเพื่อให้แหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวได้รับการจัดการที่เหมาะสมสามารถใช้อำนวยประโยชน์ทางการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนต่อไป